มาครับ นี่คงจะเป็นหนังผีที่กระแสแรงที่สุดแล้วในตอนนี้ แน่นอนว่าต้องไม่นับรวมสัปเหร่อนะครับ อันนั้นเนี่ยเอาอะไรมาฉุดก็คงไม่อยู่แล้ว มาพูดถึงธี่หยดกันครับ คลิปนี้คงจะไม่เกินอะไรมาก เพราะว่าพูดไปหมดแล้วในคลิปที่แล้วครับ ใครยังไม่ได้ดูก็เรียนเชิญนะครับ คลิปนี้จะพูดถึงอารมณ์และความรู้สึกหลังจากที่ดูแล้วเท่านั้น ไม่มีการสปอยครับ อันนั้นเนี่ยจะแยกเป็นอีกคลิปหนึ่งครับ ธี่หยดเรื่องนี้จะน่ากลัวและสยองขวัญมากแค่ไหนแน่นอนครับว่าผมจัดเต็มในระบบ IMAX ด้วย มาลองฟังในมุมมองของพวกเรากันครับ กับรีวิวธี่หยด by mheemovie ต้องบอกว่านี่ไม่ใช่หนังผีที่สมบูรณ์แบบ ลึกล้ำ ดูแล้วครุ่นคิด หรือว่าตกตะกอนอะไรบางอย่าง ไม่ใช่อารมณ์นั้นครับ แต่เป็นหนังผีที่ดูแล้วสนุกมากครับ จะบอกว่าสนุกมันก็แปลกๆ แต่ว่ามันให้อารมณ์แบบนั้นจริงๆ ถามว่ากลัวไหมก็กลัว ตกใจไหมก็เยอะเลยแหละ แต่ว่ามันสนุกด้วยครับ เดี๋ยวจะค่อยอธิบายว่ามันเป็นยังไงขอพูดเรื่องของภาพก่อนเลยแล้วกันครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะย้ายไปเรื่องอื่นแล้ว ธี่หยดเนี่ยเป็นหนังผีที่ถือว่าภาพสวยเลยครับ มีการถ่ายทำบรรยากาศบ้านไร่ออกมาได้ดูกว้าง เห็นทิวทัศน์ เห็นทุกอย่างได้ชัดเจน ซึ่ง location นี้สำคัญมากๆครับ เนื้อเรื่องส่วนใหญ่เนี่ยจะเกิดขึ้นที่นี่แหละ รวมถึงฉากหลอกผีต่างๆด้วยครับ โดยเฉพาะอีเวนต์ใหญ่ๆที่เราได้เห็นในสเกลกว้างๆ แต่สำคัญจริงๆเนี่ยน่าจะเป็นเสียงมากกว่า ธี่หยดนั้นเป็นหนังผีที่เรียกได้ว่าเน้นเสียงสุดๆครับ ไม่ว่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์ jump scare เสียงแว่วหลอนธี่หยด ถ้าได้ฟังเต็มๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยจะบวกอรรถรสเพิ่มไปอีกมากครับ สำหรับผมเนี่ยผมคิดว่า IMAX ดูคุ้มครับ โดยเฉพาะที่ว่านี่เป็นหนังผีไทยที่ได้ฉาย IMAX ครั้งแรกด้วยครับ ถ้าจะให้แนะนำเนี่ยก็คือป๊อปคอร์นไม่ต้องซื้อหรอกครับ หกหมดเก็บเงินไปดูใน IMAX ดีกว่า <laughs> มันตกใจขนาดนั้นเลยแหละครับ ต่อมาเนี่ยมาว่ากันที่ความรู้สึกด้านอื่นครับ ผมเนี่ยไม่ได้ดูรอบสื่อนะครับ แต่เห็นมีกระแสว่าเหมือนละครบ้าง อันนี้เนี่ยแม้จะไม่ค่อยได้ดูละครมาเป็นสิบปีแล้วแต่ก็ยังยืนยันว่ามันก็มีความเหมือนอยู่ครับ โดยเฉพาะในช่วงต้นเรื่อง ไม่ใช่แค่ dialogue แปลกๆ หรือว่าการ acting ตัวละครนะครับ การตัดต่อแล้วก็เรียบเรียงเองก็ดูเหมือนจะแปลกประหลาดไปจากหนังปกติที่เคยๆดูกันครับ แต่ส่วนตัวแล้วแม้มันอาจจะแปลงๆหน่อยนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลต่อภาพรวมของหนังขนาดนั้นเลยนะครับ ยิ่งตัวหนังดำเนินไปอาการแปลงๆนี้ก็จะลดลงเรื่อยๆครับ จนแทบจะสังเกตไม่ได้แล้วแหละครับ แล้วจังหวะการดำเนินเรื่องของหนังล่ะ ฉากผีเยอะไหมอันนี้เนี่ยแหละครับคือไฮไลท์ที่ทุกคนน่าจะอยากรู้ ธี่หยดเป็นหนังที่พยายามจะทำให้คนดูกลัวครับ กดดันสะดุ้งอยู่ตลอดเวลาเลยครับ ผมเนี่ยกล้าพูดแบบนี้เลย เพราะว่าฉากสวยๆบรรยากาศดีๆในตอนแรกเนี่ยมันมีไว้เพียงแค่กระชากคุณลงมาจากฝันหวานเท่านั้นครับ หลังจากนั้นตัวหนังก็จะสาดฉากสะดุ้ง ฉากตกใจ ฉากหลอกผี ไม่ก็ฉากกดดันใส่คุณรัวๆครับยิ่งกว่ารัวหมัด ปกติผมจะไม่ค่อยชอบหนังผีที่หลอกเราบ่อยขนาดนี้ครับเพราะว่ายิ่งหลอกเยอะคนดูก็ยิ่งมีภูมิต้านทานครับแต่ว่ามันไม่ใช่กับธี่หยดมันยังคงทำให้คุณเนี่ยสะดุ้งได้แม้จะโดนหลอกไปแล้วเป็นสิบครั้งจนเกือบจะจบเรื่องอยู่แล้วก็ตามครับไอตัวเรื่องราวมันน่าสนใจก็ส่วนหนึ่งแต่คุณภาพของฉากผีที่หลอกเนี่ยมันอยู่ในระดับสูงครับเหมือนพวกพี่เขาเนี่ยไปเรียนวิชาจากฮอลลีวูดแก๊ง Conjuring มาได้เลยนะครับแล้วก็กลับมาแสดงอิทธิฤทธิ์ที่นี่ขยันหลอกสุดๆครับเหลี่ยมเยอะอีกแถมเป็นในสไตล์ที่รู้สึกว่าไม่ยุ่งยากเกินไปครับใครที่ดู The Nun ภาคสองแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจำฉาก magazine ได้ก็จะรู้ว่าการหลอกที่ยุ่งยากเกินไปมันคืออะไรครับสไตล์ธี่หยดเนี่ยมาในแบบพอดีพอดีเรียบง่ายเหมือนแค่มองไปในความมืดแล้วก็เจอบางอย่างจ้องกลับมาครับจริงๆมีเยอะครับแต่ส่วนใหญ่แล้ว base อยู่ในพื้นฐานง่ายๆแต่ว่าได้ผลแต่ละซีนผีเนี่ยก็ไม่รู้สึกว่ามันฝืนยัดเข้ามาแต่อย่างใดฉากหลอกแต่ละอันเนี่ยสัมพันธ์ไปกับเรื่องราวครับเราไม่ได้แค่รู้สึกกลัวต่อฉากนั้นๆแล้วจบแต่รู้สึกว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะยิ่งดำดิ่งแล้วก็เลวร้ายมากขึ้นเรื่อยๆครับใครก็ได้ช่วยน้องแย้มด้วยอะไรประมาณนั้นแล้วกันครับรับประกันว่าใครอยากดูผีเรื่องนี้ดูจนอิ่มแน่นอนครับตัวเนื้อเรื่องก็เป็นอะไรที่น่าสนใจอยู่เหมือนกันอย่างที่ผมพูดไปในคลิปที่แล้วครับผมเป็นคนที่ฟังเวอร์ชัน The Ghost มาแล้วดังนั้นก็จะรู้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ต้นยันจบอยู่แล้วครับแต่ในหนังเนี่ยมันมีส่วนเพิ่มเติมอยู่ไม่น้อยเลยอันนี้เนี่ยทำออกมาได้ดีครับในหลายๆแง่ทั้งการสร้างตัวตนของผีครับที่ผมรู้สึกว่าสามารถเป็น iconic ใหม่ของวงการสยองไทยได้เลยนะครับลองคิดภาพวาลักจาก Conjuring ดูก็ได้แล้วก็ไหนจะฉากไคลแม็กซ์ที่เพิ่มเติมเข้ามาแบบใหญ่จัดเต็มเป็นซีนที่ดูแล้วสนุกมากครับรู้สึกชอบฉากไคลแม็กซ์อันนี้ที่สุดในบรรดาหนังผีทุกเรื่องที่ดูในปีนี้เลยครับซึ่งนั่นก็รวมถึง Talk to Me ที่ผมชอบชอบด้วยนะครับอันนี้เนี่ยนับเฉพาะไคลแม็กซ์นะครับที่สำคัญก็คือแม้แต่คนที่เคยฟังมาแล้วอย่างผมเนี่ยดูก็ยังเอครับคือแล้วมันจะเป็นยังไงต่อวะยิ่งทำให้ช่วงท้ายที่ผมคิดว่ามันจะน่าเบื่อเพราะว่ารู้ตอนจบมาแล้วมันกลับน่าสนใจขึ้นไปอีกครับรู้สึกว่ามันยอดเยี่ยมเลยมันเหมือนเป็นรางวัลสำหรับแฟนๆที่ติดตามครับแต่ว่าสิ่งที่ไม่ชอบจริงๆเลยก็คือเรื่องของ part ของเสียงเพลงประกอบฉากหรือว่าสกอร์หนังนั่นเองครับมาเยอะมากจริงๆครับทุกฉากผีเนี่ยมีเพลงหมดแถมมาในรูปแบบที่ผมคิดว่ามันประหลาดครับมันคล้ายๆกับเพลงเวลาที่ไคจูออกมาครับมันเป็นเพลงแบบนั้นเลยคือมันก็น่ากลัวแล้วก็บีบคั้นครับแต่รู้สึกว่ามันไม่ต้องเยอะขนาดนี้ก็ได้หรือเปล่าจังหวะเสียงตุ้งแช่บางอันเนี่ยก็รู้สึกว่าเยอะไปหน่อยครับมันมีฉากหนึ่งที่แย้มเนี่ยแค่พลิกผ้าห่มนอนครับก็ยังตุ้งแช่กันเลยช็อตนั้นเนี่ยหลุดขำกันเลยทีเดียวมาถึงตัวละครแล้วก็การแสดงกันบ้างครับส่วนนี้เนี่ยผมจะเฉยๆกับนักแสดงทุกคนนะครับคือไม่ใช่ว่าเล่นไม่ดีแต่ว่าก็ได้มาตรฐานครับแอบรู้สึกว่า acting บางอย่างมันละครจ๋าๆเลยจนกระทั่งณเดชน์โผล่มาครับไม่รู้ว่าหลายๆคนคิดยังไงนะครับแต่ผมคิดว่าเขาคือเดอะแบกแห่งธี่หยดอย่างแท้จริงครับระดับการแสดงของเขาเนี่ยแตกต่างจากคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัดครับมีความลื่นไหลเป็นธรรมชาติดึงดูดสายตาเป็นนักแสดงที่ไม่ได้ทำให้รู้สึกว่าท่องบทมายืนพูดเฉยๆครับแต่มีกิมมิคเล็กๆอย่างการขยับตัวนิดหน่อยอยู่ตลอดเวลา สังเกตนะครับเวลาที่เราดูซีรีส์จากตะวันตกเนี่ยนักแสดงฮอลลีวูดมักจะทำสิ่งนี้เป็นนิสัยจนเราแทบจะไม่ได้สังเกตครับณเดชน์เองก็เป็นแบบนั้นเลยแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆเกี่ยวกับตัวละครนี้อย่างยักษ์ครับคือเคยมีใครอารมณ์แบบกลัวผีไหมก็กลัวนะแต่ว่าถ้ามาจริงๆเนี่ยกูจะกระทืบแม่งเลยหลอกหาหรอ ซึ่งยักษ์ก็คือตัวละครแบบที่พูดเป๊ะๆเลยครับ character โผงผางของเขาเนี่ยเหมาะเจาะกับหนังเรื่องนี้มากๆเหมือนเป็นตัวแทนของคนดูครับในธี่หยดเนี่ยมันสาดผีสาดความเฮี้ยนความน่ากลัวใส่เราไม่หยุดพี่ยักษ์ของเราเนี่ยก็เหมือนกับตัวละครที่ปลดปล่อยความอัดอั้นนี้ครับสวนมันกลับไปบ้างเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ที่สนุกแล้วก็โคตรสนุกครับรู้สึกแฟร์มากๆกับคนดูด้วยผมชอบ part นี้แล้วก็ตัวละครยักษ์มากครับทั้งการแสดงแล้วก็บทบาทของตัวละครเลยส่วนอีกคนหนึ่งที่ต้องพูดถึงก็คือน้องมิมรัตนวดีครับที่รับบทแย้มผมเนี่ยไม่เคยติดตามผลงานเธอมาก่อนครับแต่ว่ามาหนังเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่ารับบทเด็กถูกผีเข้าสิงได้ดีมากๆครับเพราะว่าในบทนี้เนี่ยมันต้องเปลี่ยนสีหน้าแล้วก็สับเปลี่ยนอารมณ์อย่างรวดเร็วครับน้องมิมทำได้อย่างไม่รู้สึกว่ามันติดขัดเลยแถมยิ่งช่วงท้ายๆครับที่ต้องรับบทหนักมากๆแถมช่วงท้ายๆไคลแม็กซ์ครับที่ต้องรับบทหนักมากๆก็ยังไม่มีปัญหาอะไรซีนโหดต่างๆก็ได้หมดไม่รู้สึกว่ามันเคอะเขินหรือว่าดูหลุดจากบทไปเลยครับต้องขอชื่นชมจริงๆครับถ้าจะให้ติอย่างเดียวเนี่ยก็คงจะเป็นหน้าน้องตอนโดนผีสิงแล้วเนี่ยมันก็ยังน่ารักอยู่ดีครับก็รู้สึกแปลกเหมือนกันที่ผีในเรื่องนี้มันดันน่ารักซะอย่างนั้นครับส่วนประเด็นสุดท้ายครับที่ขอเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงก็คือหลายๆคนบอกว่าตัวละครหรือว่านักแสดงในเรื่องเนี่ยหน้าตาดีเกินไปซึ่งก็เข้าใจได้ครับแต่ว่าในมุมกลับกันในโลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยถ้าเกิดว่าพ่อแม่หน้าตาดีลูกหกคนมันก็น่าจะหน้าตาดีได้นะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครบอกว่าหกพี่น้องเนี่ยดูจะหน้าตาลูกครึ่งเกินไปหน่อยหรือเปล่าดูเหมือนไม่ได้เป็นคนต่างจังหวัดซึ่งก็เข้าใจได้เหมือนกันนะครับถ้าเกิดว่าหลายๆคนจะคิดแบบนั้นแต่ว่าแต่ว่าสมัยตอนมัธยมนะครับผมก็เคยเห็นเพื่อนๆที่เป็นไทยแท้ๆเลยนะครับถูกเรียกว่าไอ้หลังก็คือหน้าเหมือนเหมือนฝรั่งอะไรประมาณนั้นครับผมคิดว่ามันก็ไม่ได้เกินจริงขนาดนั้นแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยไม่มีปัญหากับความหน้าตาดีของนักแสดงครับจะมีปัญหาก็คือถ้าเกิดว่าพวกเขาเล่นออกมาได้ไม่ดีซึ่งพวกเขาก็สามารถทำออกมาได้อยู่ในระดับมาตรฐานดังนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ธี่หยดไม่ใช่หนังผีที่สมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนครับแต่ว่าดูสนุกน่ากลัวขับเคลื่อนด้วยอารมณ์และที่สำคัญเลยก็คือมันตั้งใจที่จะส่งมอบทุกอย่างครับทุกความรู้สึกที่หนังผีควรให้กับคนที่ซื้อตั๋วเข้ามาดูได้จริงๆถ้าเกิดว่าเป็นนักมวยเนี่ยก็คือใส่ตั้งแต่ยกแรกครับไม่ต้องดูเชิงให้เสียเวลาระฆังดังปุ๊บก็ต่อยเลยครับไม่ว่าจะหัวแตกหรือว่าโดนน็อกก็ไม่ถอยครับอาจจะไม่ใช่ยอดมวยแต่ว่าได้ใจคนดูธี่หยดเป็นแบบนั้นครับแปดเต็มสิบคำว่าธี่หยดเนี่ยไม่ได้ทำเอากระแสอย่างเดียวผมให้คะแนนความสร้างสรรค์ที่เพิ่มเติมจากต้นฉบับเข้าไปอีกครับหนังสามารถต่อยอดไปได้ไกลพอผมเชียร์มากๆเลยนะครับถ้าเกิดว่ามันสำเร็จนี่ก็น่าจะเป็นบรรทัดฐานใหม่ให้กับวงการหนังสยองขวัญของไทยเรียบง่ายแต่ลงลึกในรายละเอียดผมชอบหนังแบบนี้ครับไม่ได้หลอนจนเกินไป ดูสนุกใครกลัวเสียงดังอาจจะต้องเอามืออุดหูไว้ข้างหนึ่งหรือสองหูเลยก็ได้นะครับก็น่าจะดูได้แบบสบายๆทั้งหมดเนี่ยพูดมาเหมือนจะอวยนะครับโดนจ้างมาหรือเปล่าจะด่าผมว่าเป็นคนดูหนังเทสไม่ดี หรืออะไรด่าได้เลยนะครับแต่อย่าด่าผมว่าโดนจ้างมาเพราะว่าไม่มีใครจ้างครับถ้าเกิดว่าผู้ใหญ่ใจดีผ่านมาก็จะบอกว่ารับนะครับจ้างผมเถอะไม่มีตังกินข้าวแล้วแหมล้อเล่นนะครับแต่ก็นั่นแหละครับสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นตำนานเรื่องสยองขวัญแห่งบ้านไร่ครั้งนี้จะน่ากลัวแค่ไหนและเบื้องหลังของธี่หยดคืออะไรกันแน่ต้องดูด้วยตาของคุณเองครับกับธี่หยดฉายแล้ววันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ครับ